ณช่วงต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกท่านพบกับการแข่งขัน รุ่นประชาชน ระหว่าง ทีมค่ายมวยทรายกองดินนำทีมโดยรถถังจิตรเมืองนนท์ พบกับ จิตรเมืองนนท์ครับผม พบกับ อิสลาม วิทยาลัย นะครับ รุ่นแชมป์เจ็ดสี ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ เดี๋ยวในสนามนะครับขอเฉพาะนักกีฬานะครับขอเฉพาะนักกีฬาแล้วก็ ผู้สื่อนะครับสื่อ
อ่ะ ตอนนี้
ครับกองเชียร์นะครับขอให้อยู่บริเวณพื้นปูนนะครับ ขอให้อยู่บริเวณบนพื้นปูนนะครับกองเชียร์
ถ้านั่งได้จะเป็นดีเลยนะฮะกองเชียร์นะฮะนั่งไปเลยนะครับ
ครับนั่งนั่งได้เลยก็ได้นะครับนั่งบนพื้นปูนได้เลย
อ่า นะครับก็ขออนุญาตนะฮะในฝั่งสนามที่หนึ่งนะครับในเต็นท์มานั่งสำรองนะฮะก็ขออนุญาตเฉพาะนักกีฬาของทั้งสองทีมนะครับ ทีมค่ายมวยลูกทรายกองดินนะครับกับทีม อิสลามวิไลนะครับชุด กีฬาเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันนะครับในเวลานี้นะครับเราโฟกัสไปที่อีกหนึ่งสนามนะฮะตอนนี้ นะฮะ เขายังไม่เข้าแถวเลย ครับก็ขออนุญาตนะฮะประกาศรายชื่อนะครับทีมงาน
ครับ
ค่ายมวยลูกทรายกองดินนะครับอ่า รถถังจิตเมืองนนท์นะครับเบอร์เสื้อนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับบางยา นะฮะมวยละหมาดนะครับเบอร์เก้านะครับบังรอสสกอตไบค์นะฮะเบอร์เจ็ดบางจูดูแป๊บเดียวนะฮะเบอร์สิบสี่นะครับบางตีฟตระกูลมวยนะครับ โกดิปเปอร์นะฮะอ่ายังไม่มานะ เบ้าดำชกลมนะครับเบอร์สามสิบสามวินเนอร์ยะมวยไทยนะครับเบอร์สิบสอง ซุปยินเบอร์สิบห้าหนึ่งเมืองตรังไม่ทราบเบอร์ลิฟตัสไม่ทราบเบอร์ บางเฮียเคลียร์ทุกเรื่องนะครับไม่ทราบเบอร์นะฮะนี่คือรายนามผู้แข่งขันนะครับของทีม ค่ายมวยลูกทรายกองดินนะครับต่อมาเรามาดูนะฮะในทีมชุดกีฬาเจ็ดสีอิสลามวิไลของเรานะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งสองชุดนะฮะ นะชุดรองชนะเลิศนะครับลำดับที่สองปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับ ทีคทัศน์เจียมสอนเบอร์สิบเก้าธนทัศน์ทองอ่วมนะครับเบอร์สิบเจ็ดธนพัฒน์ เดชวันเบอร์ยี่สิบสี่นาดีรบาโดเบอร์สิบแปดวันชนะจำปาประคบ นะฮะเบอร์ยี่สิบสองรัฐศักดิ์มุสตาฟาเบอร์ยี่สิบสามอัลยามีนเจซอเบอร์ยี่สิบและณัฐวัฒน์ สุรพันธ์นะครับเบอร์เก้านะฮะแล้วก็ในชุดที่สองนะครับของทีม ชุดแชมป์กีฬาเจ็ดสีของอิสลามวิไลประเทศไทยนะครับ นะฮะซากิรีนและโซนนะครับเบอร์สิบเอ็ดวันเฉลิมบินหลีเบอร์แปดสิบเก้าณัฐพงษ์ลิ่มทองเบอร์แปดอภิสิทธิ์บำรุงเบอร์เก้าสิบถากูลบุตรอีดนะครับ เบอร์สิบหก อาชิราชกสิคุณนะครับเบอร์สี่สิบสามอนัสแดงแสแดงแสนนะครับเบอร์สิบบาเรน บิลกาเดนะฮะเบอร์เจ็ดนะครับซาลีมนะฮะ ลีอาดามเบอร์ยี่สิบและฟาดิลมัสและนะครับเบอร์เก้า ก่อนที่เราจะเริ่มรับชมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมนะครับ Looksaikongdin และแชมป์กีฬาเจ็ดสีอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
ผู้ชมนะครับขอให้อยู่ตรงหลังตรงเขตปูนนะครับ นั่งลงได้เลยนะครับเพราะว่าผมผมทีภาคไม่เห็นนะครับ
อ้าว
ตรงปูนตรงปูนนั่งได้เลยนะครับนั่งเลยนะครับ
งั้นผมขอภาคสนามที่สองนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะครูบายเดินออกแล้ว หมดเวลาเหรอครูบาย ครูบายน้อยใจนะผมไม่มีใครสนใจเลยนะฮะก็อย่างว่านะฮะ
ข้างสนามนะครับขอให้ออกมาเส้นเส้นประตูหน่อยนะครับเส้น ขอบหน่อยนะครับ ครับ
อ่ะ พี่น้องนะฮะที่ยืนดูนะครับถ้าไม่นั่งนะฮะเราก็ขออนุญาตจะยังไม่แข่งนะครับ เราจะรอให้ฝนตกก่อนค่อยแข่งนะฮะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะฮะมาเชียร์กันวันนี้
ครับ
นะครับ ครับ
ครับ
<laughs> ตอนนี้สนามนี้พักพักเบรกครึ่งนะฮะก็มา <laughs> ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมก็จะพาสนามสองไปนะฮะยังไงก็ มีคนดูอยู่นะฮะยังไงก็มีคนดูนะฮะ อย่างน้อยก็ชำเลืองซ้ายชำเลืองขวาได้ดูกันนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในการ warm up กันนะฮะ อ่านะครับก็เป็นกำลังใจให้บังจูนะฮะเมื่อวานนี้นะครับไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะฮะบังจูของเรานะฮะผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรเรายังเชียร์ต่อไปครับบังจูเรายังเชียร์บังจูต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า อยากเป็น เอฟ ซี ของเราชาวมุสลิมอยู่นะครับ
สู้ๆแม่บังจูบอกเดี๋ยวคืนนี
นั่นไงโอ้โหบังจูยังมีแรงอ่ะ
้ อ่าไง
ยังมีแรงอยู่นะฮะ สามยกขี้ขี้สามยกเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับบังจูเรานะครับ
อ่า ยังไงก็เชียร์ต่อครับบังจูแม่
ใครฮะใครฮะบังอาดัมบังอาดัมกำลังจะส่องแล้วบังอาดัมส่องมาแล้วนะฮะ แม
โอ้โห่
แม่นซะด้วยนะฮะบังอาดัมแม่นมุม
แม่ใครว่าต่อยมวยเป็นอย่างเดียวนะครับ
อ่า ฉายาเขาว่าบังอาดัมแม่นมุม
บังอาดัม
มีมี
โอ้โห แม่วันนี้
ขอ ทีมนักกีฬาที่แข่งไปแล้วมีทีมใดที่มีถุงมือผู้รักษาประตูมาขออนุญาตยืมนิดนึงนะฮะทีมไหนจะขอยืมครับ
ครับ เอ่อ ขอ ผู้รักษาประตูครับ
อ๋อขออนุญาตยืมให้ทีมค่ายมวยนะครับ Looksaikongdin ใส่นิดนึง ประตูตัวจริงนะฮะที่มีรายชื่อนี่ยังมาไม่ถึงนะฮะ
อ่าเดี๋ยวใครให้ยืมถุงมือครับเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับบังอาดัมครับ
เพราะว่าเดินทางมาจากออสเตรเลีย นะครับบางตีฟตระกูลมวยนะฮะโกดิปเปอร์นะฮะเดี๋ยวจะมาดู
ครับ
นะยังไงก็คงน่าจะมาทันนะฮะ
ใครใครมีถุงมือถุงมือไหมครับถุงมือเดี๋ยว
ตอนนี้เราจะใช้
ใครให้ยืมถุงมือเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับบังอาดัมครับ
ผู้รักษาประตูสำรองไปก่อน อ่าสุดท้ายสองสนามมองไม่เห็นเลยฮะครูมัด
ว้า
สนามสนามสองผมก็มองไม่เห็นฮะภาคไม่ได้แล้วผมต้องไปมองภาคสนามหนึ่งเลยเนี่ย
นั่นครับ <laughs> ใช่ครับโฟกัสที่สนามนี้ไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาก็หลีกทางให้นะเดี๋ยว
ครับ
อ้าวไม่แหม ไหนๆเขาก็มาร่วมกับเราแล้วก็ให้กำลังใจกันฮะมุสลิมสาธุประดิษฐ์นะฮะเมื่อสักครู่
แม่นี่ ตอนนี้ F เอฟ ซี มากันเต็มเลยนะครับแม่
หมดครึ่งแรกนี่เสมอกันไปอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับ
นะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับทีมทัพช้าง นะครับเรามาดูเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกัน
ครับ
นะครับทีมสาธุประดิษฐ์กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซาวเสียงหน่อย
ทัพช้างล่าง
ขอซาวเสียงหน่อยขอขอเสียง เอฟ ซี บังรถถังหน่อยเร็ว
อ้าว
โอ้โห เอฟ ซี แหม
พร้อมแล้วกรรมการนะฮะเอาเลยครับ
ครับ เพราะว่าตรงนู้น
เกรงว่าฝนจะตก
ครึ้มมาเลยครับเนี่ยเนี่ยมัดของล้อนะครับแหม ตอนนี้ ถ้าเริ่มได้ก็เริ่ม ดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้ทั้งสองทีมนะครับ ลงข้างละแปดคนใช่ไหมอาจารย์
ข้างละแปด กติกาเขามีข้างละเจ็ดคนนะฮะเอานี้เป็นแปดนะฮะ
ครับผม
ทำได้ทุกอย่างนะครับอ่ะ
เดี๋ยว
ครับตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะครับผ่านทีมงาน Ameer Channel นะครับพี่น้องก็
เดี๋ยวคู่นี้ คู่นี้อาจารย์
กดไลค์กันได้เลย
อาจารย์ซิดดิกเดี๋ยวคู่นี้ขอกติกาเพิ่มได้ไหม
ว่า
ห้ามฟันศอก
ห้ามฟันศอก
ห้ามแทงเข่านะครับ เพราะว่านี่นักมวยเยอะด้วยเดี๋ยวเขาลง
back kick ก็ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้โอ้โห back kick จุกเลย
โอเค
<laughs> ห้ามห้ามฟาดแข้งนะครับห้ามแหมห้ามเตะสูงนะครับการคอไม่เอานะครับ
ฮะ เขยใครฮะ
ครับ กรรมการครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวฝนมาแล้วมันจะยุ่งนะครับ
เขยคนที่สอง
เอาแล้วครับตอนนี้ ทาง สนามที่หนึ่งนะครับ กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับในคู่
อ้าว
ไฮไลท์นะครับ
แล้วเขยสามไปไหนอ่ะ
ครับคุณซิดิกเพิ่มครับ
อ๋อเขยสามไม่ได้มานะฮะโอเค
ครับคุณซิดิกเชิญครับผม
นะฮะ แม่นะฮะ
ครับ
ครับผม เหลือครึ่งหลังแล้วฮะตอนนี้เสมอกันอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญผู้อำนวยการนะฮะโครงการ เจียมจิรกุล
ครับ
นะครับ
และก็เริ่มขึ้นแล้ว
นะผู้อำนวยการเขตวังทองหลางนะฮะให้เกียรติมาร่วมงานนะจะได้เกียรติเชิญมอบถ้วยรางวัลนะครับให้กับทีมมุสลิม
ครับ ตอนนี้
สาธุประดิษฐ์นะครับแล้วก็ทัพช้ำล่างนะฮะที่กำลังแข่งขันกันครึ่งหลังอยู่นะครับ
เอ่อ ครับ ครับผม
ครับก็ ตระกูลมวยนะฮะนะวันนี้ก็ยกลูกเขยมาลงสนามที่อิสลามวิทยาลัยของเราเลยนะครับ
ครับเพิ่มเติมเลย
เขยแร่นะฮะ
ครับผม
หนึ่งเมืองตังนะฮะเบอร์หนึ่งสามสามยังอยู่ในสนามไหมฮะดูนะนี่เขยคนโต
อ่าฮะ
นะเขยโตสุดเลยของตระกูลมวยเรานะฮะ
ครับผม
แล้วก็บังเฮียนะฮะบังเฮียนี่นะครับเคลียร์ทุกเรื่องนะฮะ
เคลียร์ทุกเรื่อง
เขยคนที่สอง เขยรอง นะฮะ โอ้เป็นไงครับ โอ้
ยังไม่เข้าครับผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับแม่
ยังไม่เข้านะฮะ ส่วนเขยสามไม่มานะฮะเขยสามไม่มามาบังลิฟตัสนะครับเบอร์หกสิบหกนะฮะเขยสี่
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
และก็ล่าสุดเลยนะฮะ
ครับ
เขยคนที่ห้านะครับของค่ายตระกูลมวยนะครับรถถังจิตเมืองนนท์หรือบังอาดัมนะฮะเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นเขยคนที่ห้า
บัง อาดำนั่นเองครับแม่ ขอตัดเข้ามาในสนามต่อตอนนี้ยังไง
นะฮะตอนนี้กำลังจะมีทายาทอยู่แล้วตัวน้อยๆนะครับอยู่ในครรภ์ของภรรยา
ครับผม อันนี้เป็นทางด้านอวทครับศิษย์เก่าอวทแต่โตกลับมาปลายกลับมาอยู่ทางด้านกลับขวายังไงครับลูกนี้ทางด้านเบอร์ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองอวท
อ้าว
ปลายกลับมาให้กับทางด้าน
อวทชุดนี้นะครับก็คือชุดที่ชิงแชมป์นะครับในปีสองพันยี่สิบสาม
กลับซ้าย ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับผม
ก็ได้รองแชมป์มานะเป็นศิษย์เก่า
อวท
อ่านะแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับที่เราได้ติดตามกันนะฮะไปเชียร์กันนะครับในที่ปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อ่ะสนามันี้ว่าไงฮะ
ต ดมา สนามนั้นว่าไง
เดี๋ยวผมก็จะ
สาธุประดิษฐ์ บอลก็ไปทีเดียวสองลูกเลยครับแม่ไม่รู้จะเล่นยังไงถูก ทางด้านผู้รักษาประตูของ แม่ทีมค่ายมวย ตระกูลมวยครับ ตอนนี้บอลก็มาอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเปิดบอลยาวเข้าไปโดนสกัดครับว่ายังไงครับตอนนี้ บอลยาวมาอยู่ที่ทางด้านเบอร์สามเบอร์สามบางยาหรือเปล่า
อ่าตอนนี้นะครับในสนามที่สองนั้นนะ
ยังไง สกัดไม่ได้
มุสลิมสาธุประดิษฐ์นะครับก็ขึ้น้นำไปนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนะครับในครึ่งหลัง
ลูกนี ตัดมาอยู่ที่ อัดไปครับยิงวันนี้ go go
อ่าสนามหนึ่งโกเราไม่สนนะฮะเรามาดูสนามสองกันนะฮะพี่น้องใช้หูฟังสนามสองไปด้วยก็ได้นะเป็นกำลังใจให้กัน
go เบอร์เก้าครับยิงออกนำไปครับทางด้านศิษย์เก่าอวท
นะครับ อ่าเข้ามาอีกแล้วนะฮะก็เป็นสามประตูต่อหนึ่ง
ครับในสนามที่หนึ่ง
สองเท่าโอ้โหสองเท่า นะครับแม่สาธุประดิษฐ์นี่ไม่ยอมเลยนะฮะ
อับบาสครับเนี่ยอับบาสยิงเข้าไปแล้ว
อ่า เอ้ยทับช้างนะ
นะครับ เป็นทางด้าน
ตอนนี้นะครับก็สูสีคู่ขี้เลยนะฮะในสนามที่สองนะครับ
ยังอยู่ที่ ทีม Looksaikongdin ยังไงครับลูกนี้กระชากขึ้นมายังติดอยู่ที่ทางด้าน
ทีมมุสลิมสาธุประดิษฐ์นะฮะตอนนี้ก็ตี นะอ่าตอนแรกนำอยู่สองหนึ่งนะถูกทีมทัพช้างล่างนะตีเสมอมาได้
อวทอ ทป้ายมาให้หน้ากลับขวา ยังไงครับลูกนี้
นะครับ
ลำเลียงบอลขึ้นมาส่งมาให้กับเพื่อน
เดี๋ยวคู่นี้นะครับหลังจากจบการแข่งขันนะครับเราก็จะขออนุญาตเรียนเชิญ
ลูกนี้ยังได้อยู่ที่อวทส่งกลับหลังมาให้เซนเตอร์แบ็ก
นะท่านผู้อำนวยการเขตวังทองหลางนะให้เกียรติมอบถ้วยเกียรติยศ
เซนเตอร์แบ็กว่ายังไงป้ายกลับมาเข้าขวาลูก
อ้าว go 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 ไปอีกแล้วนะครับ
นี้ได้ยิง ครับเบอร์ยี่สิบยิงอัดไปลูกนี้ หลุด
สาธุประดิษฐ์ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะฮะเป็นสามประตูต่อสอง
เป็นลูกที่สองครับแม่สองประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ทางด้านอวท ออกนำไปครับสองประตูต่อศูนย์
อ่ะพี่น้องนะฮะ อุลามะที่อยู่ณบริเวณนี้นะฮะดูอากันนิดนึงนะครับพี่น้อง
อ่า
นะฮะช่วยกันดูอานะฮะ
อันนี้ก็
รอห์มัตรอห์มัตเริ่มก่อตัวนะครับ
แม่ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหบังจูลงไปเล่นกับแฟนคลับครับ เอฟ ซี แม่เข้าไปเล่นกับ เอฟ ซี ครับในลูกนี้ ไปทักทายน้องๆหน่อย ยังไงครับตอนนี้อวท
บางจูก็ให้มาเล่นบอลนะ <laughs> ครับผม
อวทว่ายังไงครับป้ายกลับมาให้กับทางด้านผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูป้ายไปลูกนี้ ของ เอาสนามนู้นใช่ไหมครับอ๋อ ครับ ตอนนี้อยู่ที่อวทครับตอนนี้ มาอยู่ที่เบอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสามลูกนี้ลำเลียง มาอยู่ ที่อวทครับตอนนี้เป็นทางด้านอวทครับแหม โหมบุกกระหน่ำเลยครับ ยังเป็นทางอวทครองบอลอยู่ ยังไงครับตอนนี้ ทางด้าน ได้บอลอยู่อย่างนี้ดาวมาถึงทางด้านบางอาดัมยังไงครับบางอาดัมเข้าขวายิงลูกนี้แม่ โอ้โหลูกนี้หลุดออกข้างไปครับ ยังเป็น ลูกคิกอินของผู้รักษาประตูเข้ามา เป็นทางด้านอวทครับแม่ลำเลียงบอลขึ้นมาโดนสกัดมาอยู่ที่บังจูบังจูปาดบอลขึ้นมาอยู่ที่ทางด้านบังอาดัมบังอาดัมได้บอลเข้าขวายิงตรงนี้หลุดออกหลังไปครับแม่ แม่บังอาดัมเนี่ยไม่ใช่ว่าต่อยมวยเป็นอย่างเดียวนะครับแม่เล่นบอลคล่องด้วย นี่ ถลกกางเกงมาโชว์น่องนิดนึงนี่ดูเป็นไงกล้ามขา โอ้โห เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีนัดนัดที่จะต่อยด้วยนะครับสาว่าใกล้ๆแล้ว วันวันนี้เอาวันนี้แหละ <laughs> แต่ใครก็ไม่รู้นะครับผมก็ <laughs> แม่ ยังไงก็ไม่รู้ครับตอนนี้ส่งมาให้กับทางด้าน อวทอวทป้ายมายังไงต่อครับตอนนี้ส่งเข้ากลางมาที่เบอร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อวท ยังไงครับเปิดบอลยาวขึ้นมาสวยงามเลยลูกนี้กระโดดยิงโก้ อย่างอยู่ครับแม่เข้าหน้าต่างครับลูกนี้ <laughs> โอ้โห แม่ จะรอดหรือเปล่าครับ
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับแม่
ขอดูอ่ะลมก็แรงอยู่นะก็น่าจะผ่านได้
ครับ
แต่นี่กลัวเต็นท์นะดิเต็นท์เรายึดไว้หรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวถ้า ยังไงก็ช่วยกันจับด้วยนะครับเต็นท์ เป็นทางด้านอวทครับอวทได้บอลลูกนี้ แตะให้กับเพื่อนวันทูขึ้นมาให้เบอร์ยี่สิบสี่เปิดมาลูกนี้ยังไงครับสกัดไม่ได้ยิง go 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 และเบอร์สิบเก้าครับยิงออกห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ แม่พี่น้องคนไหนตากผ้าไว้ครับบิดมอเตอร์ไซค์กลับไปเก็บผ้าทันไม่ทันเลยครับตอนนี้ โอ้โห <laughs> แม่กลัวเต็นท์ปลิวเหมือนกันครับ
กลัวสิ
เดี๋ยวใครอยู่ใกล้ๆเต็นท์เนี่ย ช่วยช่วยจับกันมาด้วยนะครับแหม มาอยู่ที่ทางด้าน ค่ายลูกทรายกองดินครับลำเลียงบอลมาสวัสดีครับ อย่าลืมจับเต็นท์ไว้นะครับแม่ <laughs> โยนบอลยาวขึ้นมาหลุดมาถึงทางด้าน บางใครบางยาหรือเปล่าครับแม่ปาดมาลูกนี้ยิงไปโอ้โห ข้ามคานไปครับแม่ มาแล้วครับตอนนี้ อยู่ไม่จุแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวใครเข้ามาเต็นท์ช่วยกันจับเต็นท์ด้วยอ่า ครับมาอยู่ที่ทางด้านอวท อวทลำเลียงบอลขึ้นมาเบอร์ยี่สิบสี่ป้ายกลับไปให้ทางด้านเซนเตอร์ เซนเตอร์ว่ายังไงครับแม่ลูกนี้ ปาดบอลมาให้กับเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบ ปาดเข้ากลางมาส่งมาให้ทางด้าน เบอร์สิบเก้า สิบเก้าครับแม่ผู้ทำประตูที่สามยังไงต่อลูกนี้ตัดมาได้ จิ้มมาให้ทางด้านเบอร์เก้าเบอร์เก้า เบอร์เก้าโยนบอลยาวขึ้นมา ถึงหรือเปล่าถึงครับแม่ตรงนี้ยังไง เบอร์ยี่สิบเจ็ดตัดมาโอ้โหลูกนี้ยิงข้ามคานไว้ครับแม่ ช่วยกันจับเต็นท์หน่อยนะครับช่วยกันจับเต็นท์หน่อยหลายๆคนนะครับช่วยจับเต็นท์หน่อย ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งนะครับเอาจริง เดี๋ยวเอายังไงครับ จาน
ครับขอไม่เป็นไรนะฮะพี่น้องนะครับ
ครับ
เราะห์มัตของอัลลอฮ์นั้นมาพร้อมกับผู้ที่ใจบุญเสมอ <laughs> วันนี้เราใจบุญนะมาร่วมกุศลกันนะฮะ
อ่า ถูกต้องครับ
อ่ะเรามาดูเกมการแข่งขันต่อโมงเข้าไปแล
ไปครับแม่ เรายังไงครับ go go
้วโก้ โก้โก้
go
โอ้
ขอเสียงให้กับทางด้าน
เบอร์อะไรนะฮะโมงอย่างสวยงามมากเลยนะฮะ
ค่ายมวยไซกองดินหน่อยครับ แม่
ย้อนกลับไปดูภาพ replay ทีมงาน Ameer Channel ตอน
ตีไข่แตกไปแล้วครับแม่ ใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูที่อามิดไลท์
บังจู
บังจูยิงครับแม่ขอเสียงให้บังจูหน่อย
ไม่ โอ
โอ้โหเราเป็นกำลังใจให้เสมอครับแม่
้ มงอย่างสวยงามนะฮะ แล้วตัดผมทรงสวยด้วยนะ
โอ้โหข้างหลังเป็นนี่
ราชสีห์
แม่สิงโตครับ
ใช่เมื่อคืนเพิ่งไปต่อยมวยมา อ่ะก็ตามมาห่างๆนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับ
ไม่เป็นไรครับแหมเรา
Looksaikongdin นะฮะก็ยังไม่ย่อท้อท่ามกลางสายฝนนะครับ
ครับผม
มาลุ้นกับรองแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับเราไม่ได้ดูกันที่ศักดิ์ศรีวันนี้นะครับเรามาดูกันที่ความสนุกความบันเทิง นะฮะ เพราะว่าทุกท่านก็มากันด้วยใจนะครับ นะที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะในการส่งเสริมการกีฬาของอิสลามวิไลแห่งประเทศไทย บอลอยู่ที่บังจูบังจูทำไงส่งกลับมาที่บังเจ นะฮะ เบอร์หกสิบหกนะฮะ ได้ไหมฮะเอโอโก
โอ้ go
โกโก
go go
ใครยิงฮะ บังอาดัมนะฮะเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
บังอาดัมยิงครับ ขอเสียงให้กับบังอาดัมหน่อยเร็
โอ้โห
ว โอ้บังอาดัมบอกนี่ถ้าฝนไม่ตกยิงไม่เข้าแล้วเนี่ย ดีนะฝนตกลื่นมันสลับเข้าไปเลย โอ้โห
อ่าสูสีนะครับสองประตูต่อสามนะณเวลานี้
เอาแล้วครับ
นะครับในการแข่งขันครึ่งแรก
มาแล้ว
นะฮะ สูสีนะครับอ่า
เดี๋ยวผมว่ามีเสมอตีเสมอแน่ดูเหอะเดี๋ยว อ่าอย่าลืมจับช่วยกันจับเต็นท์นะครับอย่าลืม คู่ที่สองสนามที่สองก็หมดเวลาไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านสาธุประดิษฐ์ กับ ทับช้างล่างนะครับ ยังเป็นทางด้านอวทครับแม่ ยังเปิดบอลยาวขึ้นมาลูกนี้โดนมงสกัดออกไปได้ยังมาอยู่ที่บางยาอย่างยาว่าไงบางยานี่ลูกนี้ตัดมาลูกนี้ได้อยู่ทางด้านอวทอวทลูกนี้ยังไงครับแม่ ยังเป็นทางด้านอวทครองบอลอย่างต่อเนื่องครับ ลูกนี้ลำเลียงบอลขึ้นมาแม่ยังไงลูกนี้โดนสกัดออกข้างสนามไปเป็นลูกคอร์เนอร์คิก โอ้โหครูใบมาแล้วครับแม่ ครูใบนี่ไม่ได้ลงลงมาทำอะไรไม่รู้นะครับลงมาตากฝนเล่นอย่างเดียว ลอยได้เหรอ โอ้โห ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรถ ซี เอช อาร์ วี นะครับ Honda เอช อาร์ วี สีแดงนะครับ ทะเบียนเก้ากไก่ลอลิงหกห้าสองเก้านะครับตอนนี้จอดขวางอยู่นะครับอขออนุญาต ไปเลื่อนให้หน่อยนะครับ ยังเป็นอยู่ทางด้าน ลูกสายคนที่ยิงไปลูกนี้โอ้โหลูกสาวประตูยังรับไม่ได้ครับ ก็โยนบอลยาวมายังไงต่อ กระดกบอลมาสวยงามครับลูกนี้ยังได้อยู่อวทอวทยังได้อยู่ลูกนี้ยังไงครับยิงอัดมาผู้สาวโอ้โหกระโดดยิงแม่ลูกนี้ โอ้โห ยิงอัดไปครับแม่ลูกนี้หลุดออกหลังไปครับข้ามคานไป ยังเป็นทางเอ่อ อวทได้ลูกเตะมุมครับแม่ โอ้โห มาด้วยใจจริงๆครับแหม่ฝนตกก็ยังเตะกันอยู่นะครับแหม่ลูกนี้ปาดยาวขึ้นมาถึงบังอาดัมยังไงครับ เข้ามาลากบอลมาเข้าล้อหลอกกระชากบอลมาลูกนี้ปาดทันหรือเปล่าบอลหลุดออกกลางไปครับแหม่ฝั่งนู้นได้เฮแล้ว ครับเอ่อ save ตัวเองหน่อยนะครับเอ่อระวังระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า สนามเราเนี่ยแหม เดี๋ยว สไลด์ไปไปเจอหอยเชอรี่บาดตูดมายุ่งเลย <laughs> มาแล้วครับวันนี้เป็นทางด้านอวทโตกลับขึ้นมาเบอร์ยี่สิบสาม เบอร์ยี่สิบสาม บาดไป ครับสำหรับคู่นี้นะครับเรา แข่งขันครึ่งหนึ่งพอนะครับครึ่งเดียวพอเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่ง ค่อยไปเล่นกันในเกมเอานะครับเดี๋ยวเปิดเกมเล่นเอาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่า นะครึ่งหนึ่งก็น่าจะพอแล้วนะครับ ทีมที่เพิ่งแข่งเสร็จไปนะครับ สาธุประดิษฐ์มุสลิมสาธุประดิษฐ์นะครับ ครับขอเชิญถ่ายรูปรับถ้วยด้วยนะครับ คุณอันดาฮาทรงสิริครับ อันดาฮาทรงสิรินะครับขอเชิญ ขอเชิญที่